อยากดูหนังฟังเพลงพร้อมเพื่อน แต่ไม่อยากออกไปข้างนอก กลัวจะติดโควิด จะทำได้ไหม บอกเลยว่าได้ยิ่งคอ Netflix นี่ทำได้นะครับ พิมพ์คุยกันไม่มีเหงา จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ไม่อยากดูหนังเหงาเหงาต้องนี่เลยนะครับ RAVE แอปดูหนังกับแฟนกับเพื่อน พิมพ์คุยกันไม่มีเหงา ให้เราได้ดูทั้ง Netflix YouTube เป็นต้น วิธีการใช้งานก็ไม่ยากเลยนะครับ ให้เพื่อนๆไปโหลดแอปมาก่อนเลย รองรับทั้ง Android และ iOS ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เปิดแอป RAVE ขึ้นมา ลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อยนะครับ จะลงผ่าน Facebook หรือว่า Google ก็ได้นะ เข้ามาแล้วเราจะเห็นปาร์ตี้เยอะแยะเต็มไปหมด สามารถเข้าร่วมชมวิดีโอของคนอื่นได้นะครับ เพราะเขาสร้างเอาไว้ บางทีเรื่องนั้นอาจจะตรงใจกับเราก็ได้ หรือจะสร้างขึ้นมาเองก็กดที่ปุ่มบวกมุมขวาล่างเลย เลือกบริการสตรีมมิ่งที่อยากจะดูกับเพื่อนหรือแฟนของคุณได้เลย หากเลือก Netflix เนี่ย แล้วถ้าคุณใช้แอปเป็นครั้งแรกคุณจะต้องเข้าบัญชี Netflix ของคุณด้วยนะครับ สามารถเชิญเพื่อนของคุณเข้ามาได้นะ ก่อนส่งคำเชิญถึงเพื่อน ให้เปลี่ยนการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวก่อนนะครับ สามารถแชทและพูดคุยขณะรับชมได้ เพื่อนที่เข้ามาดู Netflix เนี่ยจะต้องมีบัญชีด้วยนะครับ พูดง่ายๆต้องมีบัญชีทั้งคู่ ในส่วน Disney Plus Hotstar เนี่ยยังไม่รองรับนะครับ ส่วน YouTube นี่ผมกดเข้าไปแล้วดูได้เลย เท่านี้ก็ไม่เหงาแล้วนะครับ แถมแชทคุยกันได้ด้วย จะตั้งห้องเป็นสาธารณะหรือส่วนตัวก็ได้ หรือจะไปจอยดูกับคนอื่นก็ไม่เลวนะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว